ยืมนะยืมแน่ลูกแม่ยืมนะแม่กระพวกขา ยืมแน่แม่ เออตูดมามานั่งตักแม่
เอานอนจิตอธิษฐานบัด พระวัน ไปตีฆ้องเด้อ ตีตามจังหวะดุเนียงนำไปตี เอ้หมู่มันสิมาตามเสียงฆ้อง อ่า สาธุสาธุ สักเคจเล สักเคกเมจรูเปคิริสิขราตเตจันตลิวิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตุมิเกเต
เจ้ามีเงินใบซาวเยอะเท่า
ภุมมาจยันตุเทวาสลวิสัสเมยกกันทัพพนาคา
ไปใส่ให้ยายไหมนี่
ตีทันตาสันติเกยังมุนิวรวัสนังสาธุเมสุนันตุ
หึ
ธัมมัสสวนากโรยัมมทันตาธัมมัสสวนากโรยัมมทันตาธัมมัสสวนากโรยัมมทันตา
เอาให้เข้าไปอันใส่ให้ยายไหมจักบาทก็เจ้า เอายุบอีท่าค่อยแน่ ค่อยไปสั่ง
ลุกขเทวดาภุมมาเท